จีชางอุคคะอ้อนก่อนแฟนมีต ผมเป็นอุคจ๋าของทุกคน และทุกคนเป็นที่รักของผม เป็นหน้าร้อนที่แฮปปี้สุดๆ เมื่อนักแสดงหนุ่มชื่อดังชาวเกาหลีใต้ จีชางอุคคะกลับมามอบความฟินให้แก่แฟนๆ ชาวไทยในรอบ 6 ปี กับงาน 2023 จีชางอุค Fan Meeting Ritual in Bangkok ซึ่งจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่วันที่ 8 เดือนเมษายนเวลา 18.00 น. รอยัล พารากอนฮอลล์ ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอนโดย บริษัท กลางปรี อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด มหาชน เสิร์ฟความฟินให้แฟนๆ ได้พบ จีชางอุคคะอย่างใกล้ชิดในงานแถลงข่าว 2023 จีชางอุค Fan Meeting Ritual in Bangkok ก่อนจะพบกันแบบจัดเต็มที่งานแฟนมีตติ้งเสาร์นี้ โดยภายในงานนักแสดงหนุ่มปรากฏตัวในลุคเสื้อเชิ้ตสีดำสบายๆเหมาะกับอากาศร้อนแรงของประเทศไทย พร้อมโบกมือทักทายแฟนคลับและสื่อมวลชน และในงานอบอวลไปด้วยความน่ารักของนักแสดงหนุ่ม ที่ร่วมพูดคุยอย่างเป็นกันเองตลอดทั้งงาน ทั้งยิ้ม ทั้งหัวเราะทำแฟนคลับยิ้มไม่หยุด มีความสุขตลอดทั้งงาน ทั้งยังแสดงทักษะการพูดภาษาไทยที่ทำเอาหัวใจของแฟนคลับละลายไปตามๆกัน ผมคืออุคจาของทุกคนคอมมาทุกคนคือที่รักของผมเมื่อถามถึงสถานที่ท่องเที่ยวในไทยที่เขาอยากไป นักแสดงหนุ่มก็ว่า หัวหิน เนื่องจากเป็นคนชื่นชอบทะเล และประเทศไทยมีทะเลที่สวยงามหลายแห่ง นอกจากนี้ยังพูดถึงเมนูอาหารที่เคยทานและประทับใจว่าเป็น ผัดไทย และต้มยำกุ้ง นอกจากนี้ยังพูดถึงผลงานซีรีส์ที่ตนใส่ความเป็นตัวเองลงในคาแรคเตอร์มากที่สุดคือบท รีอึน นักมายากลหนุ่ม จาก The Sound of Magic ออกอากาศทาง Netflix อีกทั้งยังแอบสปอยผลงานซีรีส์แอคชั่น สืบสวนเรื่องใหม่ทางดิสนีย์บวกเรื่อง The Worst of Evil ซึ่งเจ้าตัวเอผมว่าเป็นบทบาทที่ท้าทายมากสำหรับเขา